เอาละครับกลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของภาวะความเครียดกันบ้างนะครับความเครียดที่เกิดขึ้นจากการทำงานความเครียดจากเศรษฐกิจความเครียดจากเรื่องส่วนตัวและปัจจัยอื่นๆนะครับเราจะรับมือกับความเครียดเหล่านี้อย่างไรบ้างครับ
ใช่ ค่ะ คือช่วงนี้นะคะเป็นความเครียดเนี่ยเป็นช่วงที่แบบว่าเป็นโรคหรือเป็นอาการที่ทุกคนต้องเจอมากๆเลย ซึ่งเดี๋ยวนี้มันเหมือนเป็นเพื่อนสนิทเราเลยค่ะ ก็คือเขาจะเจอในทุกๆวัน ไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในตามหลักแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยความเครียดก็คือปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อมันมีสิ่งเร้าเราเรียกภาวะข้างนอกค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพจิตใจนู่นนั่นนี่เนี่ยเขาเรียกว่าสิ่งเร้าเมื่อสิ่งเร้าเนี่ยเข้ามากระทบกับจิตใจเราทำให้ร่างกายเราหลั่งฮอร์โมนค่ะฮอร์โมนตัวนี้จะมีชื่อว่าคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นให้เราเกิดภาวะเครียด ซึ่งเมื่อฮอร์โมนนี้ออกมาเยอะเท่าไหร่ความเครียดเราก็จะยิ่งสูงเท่านั้นเมื่อฮอร์โมนนี้ออกมาค่ะร่างกายเราก็จะเตรียมตัวคือเขาจะสร้างเกราะกำบังเพื่อต่อสู้กับฮอร์โมนตัวนี้เมื่อเขาหลั่งฮอร์โมนตัวนี้ออกมามากๆนะคะหัวใจก็จะเต้นเร็ว
อืม
ความดันอ่ะก็จะสูงขึ้น หัวใจเต้นเร็วความดันจะสูงขึ้นทำให้ร่างกายทำงานหนักแล้วเกิดภาวะเครียดนั่นเองแล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครนะคะสมมติว่ามีความเครียดเรื้อรังระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยจะต่ำลงเมื่อระบบภูมิคุ้มกันของเราจะต่ำลงเวลาเราประทะอะไรข้างนอกค่ะไม่ว่าจะเป็นอากาศเอ่ยเราก็จะป่วยง่ายเมื่อหัวใจเต้นเร็วมากๆปกติเลยค่ะถ้าหัวใจเราเต้นเร็วจะทำให้การนอนหลับพักผ่อนของเรายากขึ้น เพราะหลายๆครั้งที่หมอพูดเรื่องการนอนหลับเห็นไหมคะเราจะบอกว่าเราอย่าทำอะไรที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วถ้าเมื่อไหร่ที่หัวใจเต้นเร็วการเข้านอนของเราจะยากขึ้นและหลับลึกได้ยากขึ้นเมื่อเราไม่ถึงเขาเรียกว่าเมื่อเราเข้านอนแล้วเนี่ยหลับไม่ลึกก็จะทำให้เกิดภาวะเครียดเช่นกันค่ะ
อืม วนลูป
ใช่ค่ะ
<laughs> เริ่มตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่ ความที่ใจเรารู้สึกไม่ได้ดั่งใจเกิดจากสิ่งเร้าทั้งสิ่งเร้าที่เกิดจากลมฟ้าอากาศจากคนรอบข้างจากภาวะใดๆทุกอย่าง
ภายนอกสภาวะอะไรทุกอย่างเลยใช่ทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งมากขึ้นพอหลั่งมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้หัวใจเต้นเร็วพอหัวใจเต้นเร็วก็เกิดภาวะเครียดแล้วก็นอนไม่หลับตามมาแล้วทุกๆอย่างก็แย่ขึ้นไป
ครับ ครับอันนี้คือมุมมองของแพทย์แผนปัจจุบัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งถ้าเกิดแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขาจะมองในเรื่องของ
ครับ
ปฏิกิริยาตอบสนองก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเครียดเนี่ยมันก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนองทำให้คอร์ติซอลพุ่งพอคอร์ติซอลพุ่งเนี่ยเราจะจัดการกับ ปัญหาพวกนี้ยังไงถ้าเป็นแพทย์แผนปัจจุบันนะคะเขาก็คืออันดับแรกเลยคือเขาจะให้เราปรับเปลี่ยนความคิดค่ะก็คือเปลี่ยนมุมมองปัญหาของหาปัญหาให้เจอแล้วเปลี่ยนมุมมองของปัญหาพยายามตัดปัญหานี้ออกไปค่ะแล้วก็ไม่ตัดสินพยายามตัดปัญหานี้ออกไปไม่ตัดสิน
อืม
ปัญหานั้นว่าเกิดจากอะไรจะทำให้จิตใจเราผ่องใสขึ้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเกิดคอร์ติซอลเยอะเขาก็จะหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้คอร์ติซอลเนี่ยมันต่ำลง แพทย์แผนปัจจุบันเขาก็จะบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่ทำให้คอร์ติซอลต่ำลงก็คือเราหลั่งสารตัวใหม่เลยค่ะที่ชื่อว่าเอนโดรฟินเอนโดรฟินเนี่ยเป็นสารแห่งความสุขส่วนมากค่ะเขาจะหลั่งมากในตอนที่ออกกำลังกาย หรือตอนที่เราทำกิจกรรมอะไรที่มีความสุขอาจจะเป็นดูหนังฟังเพลงหรือ ทำกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข และการเสียเหงื่อหรือการออกกำลังกาย ก็ทำให้เอนโดรฟินเนี่ยหลั่งเยอะขึ้นเช่นกัน แต่ถ้าใครขี้เกียจออกกำลังกายหรือออกกำลังกายไม่ได้เนี่ยก็อาจจะหากิจกรรมอะไรที่เรามีความสุขบางคนอาจจะเป็นเล่นเกม
อืม
ฟังเพลง คุยโทรศัพท์ หรือทำอะไรที่เรารู้สึกมีความสุข ก็จะทำให้เอนโดรฟินหลั่งได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยนอกจากจะทำให้เอนโดรฟินหลั่งแล้วเนี่ย มันจะทำให้กล้ามเนื้อเราอะค่ะได้มีการยืดเหยียด เมื่อมีการยืดเหยียดเนี่ยความตึงความล้าเนี่ยที่เกิดจากคอร์ติซอลเนี่ยมันจะลดลงด้วย เพราะฉะนั้นแพทย์แผนปัจจุบันเลยบอกว่าการออกกำลังกายดีที่สุดสำหรับการคลายเครียด และเราได้ออกกำลังกายอะไรเช่นต่อยมวย
ฮะ
หรือทำอะไรที่มันมีกิจกรรมแรงๆเนี่ยมันจะทำให้เราผ่อนคลายแล้วรู้สึกโล่งมากขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือจัดการระเบียบการนอนค่ะ เพราะว่าการนอนเนี่ยช่วยทำให้คอร์ติซอลเนี่ยต่ำลงได้ แต่ว่าส่วนมากคนที่เครียดมักจะนอนไม่หลับ ข้อนี้หมอเลยมองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างทำยากนิดนึง ถ้าบอกว่าให้เรานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในช่วงที่เราเครียด เพราะว่ามันยากมากๆ แพทย์แผนปัจจุบันนะคะ เขาจะเน้นนะคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ให้เรารู้สาเหตุว่าเราเป็นอะไร แล้วมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อควบคุมสารที่เปลี่ยนแปลง หรือฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงในร่างกาย
อืม
ให้เขาลดลงและทำให้ประสิทธิภาพทุกอย่างความเครียดลดลงด้วย คือเขาเน้นไปในเรื่องของการปรับฮอร์โมน และก็หาฮอร์โมนอื่นมาทดแทน เพื่อให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยลดต่ำลง
ครับแสดงว่าการเริ่มต้นจากการปรับพฤติกรรมเนี่ยต้องเป็นทางเลือกอันดับต้นๆส่วนการใช้ยาคลายเครียดเนี่ยเป็นทางเลือกสุดท้าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะการทานยาคลายเครียดเนี่ย ข้อเสียของการทานยาคลายเครียดคือ ถ้าเมื่อไหร่คุณทานแล้วคุณค่อนข้างจะเลิกทานไม่ได้ หมอแนะนำเลยว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเครียดมาก หมอก็แนะนำว่าอย่ากินเลยค่ะยาคลายเครียด เพราะยาคลายเครียดเป็นอะไรที่ถ้ากินแล้วมักจะติด คือถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่กินจะนอนไม่หลับเลย
อืม
คนไข้ทุกคนเป็นแบบนี้หมด หมอก็จะแนะนำว่าลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลองจัดการการใช้ชีวิตหรือทำอื่นๆก่อน แล้วค่อยว่ากัน ทีนี้เรามามองในมุมมองแพทย์แผนจีนกันบ้างค่ะ
ครับ
ในมุมมองแพทย์แผนจีนเนี่ยเราจะมองความเครียดเนี่ยเป็นในเรื่องของลมปราณและอวัยวะภายในร่างกายของเรา เพราะว่าแพทย์แผนจีนจะมองว่าจิตใจกับร่างกายเนี่ยมันเป็นเรื่องเรื่องเดียวกัน ความเครียดเนี่ยถ้าเกิดให้พูดตามหลักแพทย์แผนจีนเขาจะมองถึงอวัยวะที่สำคัญก็คือตับ แล้วมักจะมีอยู่ประมาณ2สาเหตุหลักๆเลยค่ะ ก็คือ1ก็คือตับติดขัด เพราะว่าตับตามหลักแพทย์แผนจีนเนี่ยมีหน้าที่ในการระบายลมปราณชี่ทำให้ชี่ไหลเวียนสะดวก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่ลมปราณติดขัดนะคะ ก็จะทำให้เกิดสภาวะเครียด แล้วก็คนไข้อะค่ะจะรู้สึกแน่นหน้าอกหงุดหงิดง่าย บางคนนะคะอาจจะมีเวียนหัวปวดตึงข้อบ่าไหล่ รู้สึกอึดอัดแน่นหน้าอก แล้วก็คนที่หงุดหงิดบ่อยๆ มักจะตับไม่ดีใช่ค่ะ แล้วก็แบบที่2นะคะก็คือหัวใจ แพทย์แผนจีนจะมองในเรื่องของความเครียดที่มันจะเกี่ยวเนื่องกับอีกอวัยวะหนึ่งก็คือหัวใจ ถ้าหัวใจเนี่ยเรามีไฟมากเกินไปก็จะเกิด ความเครียดเกิดขึ้น และถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่เครียดสะสมเป็นระยะนานๆมากๆเลยอะค่ะ มันก็จะทำให้ไฟในหัวใจสูงมาก พอไฟในหัวใจสูงมากเนี่ย ไฟมันก็จะมีทิศลอยขึ้น พอทิศลอยขึ้นเนี่ยหนึ่งก็คือจะทำให้เรานอนหลับไม่ดี หัวใจเต้นเร็ว เวียนหัวง่าย สังเกตเลยนะคะ คนที่เกิดสมมุติว่ามีไฟในหัวใจค่อนข้างมาก แล้วก็ตับไม่ค่อยดี สังเกตใบหน้าค่ะ ใบหน้าจะค่อนข้างสีแดงกว่าปกติ แล้วเมื่อไหร่ที่รู้สึกเครียดหรือโกรธหน้าจะค่อนข้างแดง แล้วจะรู้สึกเวียนหัว แล้วก็แน่นหน้าอก บางคนนะคะอาจจะรู้สึกเสียดไปบริเวณสีข้างด้วย เมื่อเกิดอาการแบบนี้ส่วนมากตับจะติดขัด แล้วก็หัวใจจะไม่ค่อยดีค่ะ จะค่อนข้างที่จะมีไฟในหัวใจ ถ้ามีอาการแบบนี้เราต้องรีบกำจัดแล้วก็ปรับเลย เพราะว่าอาจจะเกิดเรื้อรังเป็นโรคนอนไม่หลับถาวร แบบก็คือรักษาไม่หายเลย หรือบางคนก็ อาจจะเกิดภาวะเครียดแล้วส่งผลให้อาจจะเป็นซึมเศร้า หรือจิตเวชตามมาค่ะ ถ้าเกิดเราเริ่มมีอาการแบบนี้เราต้องรีบปรับเลยค่ะสำหรับแพทย์แผนจีนนะคะ คือถ้าเกิดมีอาการแบบนี้เราจะทำยังไงได้บ้าง หมอจะแนะนำวิธีง่าย ๆนะคะ ก็คือกดจุด ทำให้เรารู้สึกระบาย รู้สึกคลาย รู้สึกดีมากขึ้นเพื่อระบายลมปราณตับ แล้วก็ไฟในหัวใจ มีประมาณสัก 2 จุดที่หมอจะแนะนำจุดแรกนะคะ จะอยู่ที่บริเวณหลังเท้าค่ะ หลังเท้าจะอยู่ระหว่างนิ้วโป้ง กับนิ้ว ชี้
อืม
แต่ว่าเสียดายจริงๆลืมแนบภาพมาด้วย ให้เรากดตรงนั้นนะคะ เป็นระยะเวลาประมาณสัก 5-10 ครั้งต่อ 1 จุด จะช่วยทำให้เราคลายเครียด แล้วก็ระบายไฟระบาย <coughs> ลมปราณที่อยู่ที่ตับได้ค่ะ แล้วก็
นี่ที่อยู่หน้าจอนี้ใช่ไหมเดี๋ยวขยาย
ไหน
ถ้าคุณผู้ฟังขยายได้
มา อันนี้เป็นถ้าเกิดเป็นหลังเท้าได้ค่ะ
เออ
ถ้าเกิดเป็นหลังเท้าก็คือจุดตรงบริเวณนี้เลยค่ะ
กดจุด
ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งที่หลังเท้านะคะ กดจุดบริเวณนี้นะคะ เรียกว่าจุดไท่ชงค่ะ จะสามารถช่วยระบายตับได้ ลมปราณที่ติดขัดกดจุดนี้ช่วยคลายเครียดได้ แล้วก็ระบายไฟที่อยู่ในหัวใจได้ผลค่อนข้างดีเลยค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะก็อาจจะเป็นบริเวณที่ ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ตำแหน่งคล้ายๆกันค่ะแต่เป็นที่ฝ่ามือ
อืม
ซึ่งเราสามารถกดด้านนอกค่ะสามารถกดตรงนี้เลยใช่ทุกคนกดประมาณ 5-10 ครั้งต่อ1จุดจุดนี้เป็นจุดที่ดีมากเลยค่ะนอกจากสบายทำให้ตับเรารู้สึกดีขึ้นสามารถลดอาการปวดหัวได้สามารถกดบ่อยๆได้ค่ะเขาจะอยู่ตรงกลางแบบนี้ถ้าเราวัดอย่างนี้นะคะจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ใช่สามารถกดตรงนี้ได้เลยค่ะเราจะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ลดอาการปวดศีรษะได้ด้วยค่ะค่ะต่อมานะคะก็คืออาหารการดื่มค่ะการดื่มพวกชากุหลาบชาคาโมไมล์ชาดอกไม้หรือว่าชาเก๊กฮวยเนี่ยมันจะช่วยขับร้อนแล้วก็ระบายไฟในหัวใจขับร้อนช่วยระบายตับได้แนะนำนะคะช่วงที่มีภาวะเครียดมากลองดื่มพวกชาคาโมไมล์ เก๊กฮวยชากุหลาบจะทำให้เราดีขึ้นแล้วก็แพทย์แผนจีนจะเหมือนกันเลยค่ะเหมือนแพทย์แผนปัจจุบันแนะนำให้ออกกำลังกายแต่เราจะเน้นเป็นการออกกำลังกายที่เบาๆช้าๆเช่นบวกไทโยคะชี่กงอะไรแบบนี้นะคะเพื่อทำให้เราอะค่ะ เลือดลมไหลเวียนดีแล้วก็ลดความเครียดได้และสุดท้ายนะคะก็คือการฝังเข็มค่ะการฝังเข็มสามารถรักษาอาการคลายเครียดได้ผลดีมากๆโดยปกตินะคะฝังครั้งแรกคนไข้จะสัมผัสได้เลยค่ะว่าคลายเครียดได้ดีขึ้นนอนหลับได้ดีขึ้นแต่เพียงแต่ว่าพอเรารู้สึกดีขึ้นแล้ว สิ่งที่เรารู้สึกดีอย่างเงี้ยจะอยู่กับเรานานแค่ไหนอันนี้ต้องค่อยๆปรับพฤติกรรมไปด้วยต้องอาศัยการปรับพฤติกรรมหมอสามารถรักษาอาการที่เกิดขึ้นแล้วได้คนไข้ไม่ไปสร้างใหม่ได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
อา ครับ
โดยส่วนมากเวลาเรารักษากันอาการที่เกิดปวดหลังปวดเอวหรือเครียดหมอสามารถรักษาตรงนั้นได้แต่พอกลับไปบ้านเราไปเจอสภาวะที่มันเครียดอีกก็กลับมาเครียดอีกถ้าเราอยากจะหายถาวรจริงๆก็คือปรับพฤติกรรมของตัวเราค่ะ
ปรับพฤติกรรมและปรับที่ใจเราด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะครับเวลาหมดแล้วสัปดาห์หน้าติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ไม่ใช่สัปดาห์หน้าวันจันทร์
ใช่ค่ะ สัปดาห์หน้าวันจันทร์
เอาวันจันทร์ตรุษจีนแล้วนี่
<laughs> ตรุษจีนอาจจะต้องมีแบบพูดเกี่ยวกับของไหว้หน่อย
<laughs> ครับ
นะว่าแบบว่าอะไรถึงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับมาติดตามกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ